น้ำตา รักเธอเท่าไรไม่ว่ายังไงก็ต้องจากลาทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นดับไปเป็นธรรมดา
สวัสดีครับช่อง YouTube ฝากกดไลค์ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือตามช่องก็ได้ ช่อง YouTube แต่เฟซเฟซบุ๊กไม่เกี่ยวนะแต่ช่อง YouTube นะ ช่อง YouTube Channel
ได้เข้าใจที่ศาลา ได้เข้าใจด้วยสองตา รักเท่าไรก็ต้อง จากลา
คนคนขับแต่ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
เองไม่รู้เรื่องจะพูด
ทั้งชีวิต
ฝากกดไลค์กดช่องด้วยนะครับ
ที่เคยพ้นผ่าน
คนขับรถส่วนตัว
ส่วนตัวอีก
ฉันขอได้แค่นั้น ตัวเธออย่าไปสนใจ
ขับลงมั่ว
<laughs> ขับลงเลยมั่ว
เพราะฉันคนนั้นไม่มีหัวใจ
สวัสดีที่ช่อง YouTube เลยนะครับผม
ยังรักใครไม่เป็น และไม่เคยเห็นความดีของใคร
สวัสดีตอนเช้าเวลา
แต่พอได้พบเธอ
อ่ะ อันนี้เที่ยงแล้วนะเที่ยงแล้ว
ฉันก็ได้เจอหัวใจ
สิบสอง
เมื่อมาได้พบ
สิบสองสามสิบนาทีครับ
เธอ ฉันก็ได้เป็นคนใหม่ และฉันคนนี้
ฝากกดไลค์กดช่อง YouTube น้องนุ
ที่อยู่ตรงนี้
บุรีรัมย์ด้วยนะครับ
คือคนที่รักรักเธอหมดใจ
YouTube ช่อง
อย่างที่คนไหนก็รักเธอไม่ได้
นั่นแหละ ช่อง YouTube น้องนุ บุรีรัมย์
ตั้งแต่บัดนี้จนถึงนาทีสุดท้า
สายนี้ก็
ย จะอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลเธอ
สายนี้ก็ถนนเดอะ
คนนี้จะเป็นของเธอตลอดไป
ติดรถติดเยอะไงครับ
ขอให้รู้ให้เธอมั่นใจ
ว่า
ไม่ว่าจะเมื่อไร จะในเวลาร้ายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ที่ตรงนี้คือ
ก็มีคนดูนะนะ
ของเธอ
กดไปที่ช่อง YouTube เลยนะ
ให้พักได้เสมอ ไม่ว่าเธออ่อนแอ
น้องนุน้องนุ บุรี บุรีรัมย์
เมื่อไร
น้องนุบุรีรัมย์
วันที่พบ
แจ๋ว
เธอ ฉันจึงได้เจอหัวใจ เมื่อมาได้พบเธอ ฉันก็ได้เป็นคนใหม่
TikTok ก็เล่นได้ครับ
และฉันคนนี้ ที่อยู่ตรงนี้ คือคนที่รักรักเธอหมดใจ อย่างที่คนไหน ก็รักเธอ
ฝาก ช่องด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ
นี้ จนถึงนาทีสุดท้าย จะอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลเธอ และคนคนนี้จะเป็นของเธอ
เที่ยง
ตลอดไป
เวลา สิบบ่ายสองบ่ายสองครึ่งก็ตังแล้ว <laughs>
รักเธอหมดใจ
เธออุ่นใจ
อย่างที่คนไหน ก็รักเธอไม่ได้
วันนี้ดูอากาศก่อนครับ
จนถึงนาที
แต่กรุงเทพไม่ตกหนักนะ เมื่อผ่านที่ผ่านมาครับ
ดูแลเธอ และคนคนนี้จะเป็นของเธอ ตลอดไป ที่คนไหน ก็รักเธอไม่ได้ ตั้งแต่บัดนี้
ครับแค่นี้แหละครับ
จนถึงนาทีสุดท้า
ปิดช่องก่อนนับ ปิดช่องก่อน
ย จะอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลเธอ